โอนแม่ผ่อง ปาดควายอยู่นี่สิบเอ็ดโตพี่น้อง คอกนี่มีควายอยู่สิบเอ็ดโตมื้อนี้ยายแหววมาเปิดราคาควาย อัน อันนี้ควายแม่สาวบ่นี่
แม่สาวก็แม่สาวปีกว่า
ปีกว่า ราคาหลายปานใดน้อนี่เปิดไว้
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นเท่าใด
สองหมื่น ห้า
สองหมื่นห้าที่แม่ผ่อง
หมื่นแปดจ้างกี่ไร่นะ
สามหมื่นแปดเด้อ
อ๋อ อ๋อเปิดว่าไปอีกล่ะเปิดไว้สองหมื่นหกหมื่นห้า
เอาเลย มาเอามาเอา
มาเอาติ บาดนี้สิให้พ่อใหญ่กิจไปเลี้ยงปันกันบ่
ไปพยกิจไปเลี้ยงเอาแล้ว เพราะว่าเพิ่นอ่าน นี่เด้เพิ่นมาจ่ายเอาละเด้นั่น
เอา เปิดราคาเปิดราคากล้วยค่ะพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจก็เชิญเด้อค่ะ
โอ้ยอีน้ำมันแห้งอยากได้ นี่เราสิไปเอาสองเส้นสองเส้นเอาไปได้ยังฟัง
ปีกว่าปีกว่าหรือเท่าใดกับพ่อใหญ่กิจ
ยังฟังเกี่ยวเขาออกลูกเลยอีหัน
ปีกว่า ปี ประมาณสามเดือนนี่ล่ะ
ปีสามเดือนค่ะพี่น้องควายตัวนี้ราคาสองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่ค่ะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า มื้อนี้ยายแหววผ้ามารับชม ควายงามอยู่คอกแม่ผ่อง พรพัฒน์ สวนเกษตร
บักของข่อยล่ะข่อยไปเอาเงินเพิ่นมา
ดีเด่นในหมู่บ้านค่ะเพิ่นเลี้ยงควายตั้งว่าสิบเอ็ดตัว
จังว่าเจ้าไปหนีเพิ่นเอาใส่ตัก
โอ้ยใส่พระท่านเบิดตั้งห้าพัน เออ
อันนี้อันนี้แม่หยังสันพ่อใหญ่เจ้านี่
อันนี้บ่อันนี้บ่
พ่อใหญ่นี่มาสำหรับแท่งดังงัว ดังควายแม่นบ่
เออ
พ่อใหญ่นี่
มามาสนเข้าซะเนาะ
อันตัวนี้เปลี่ยนให้ได้บ่นี่ฮะ
แท่งอย่างเดียวแท่งอย่างเดียวฮะ
มาแท่งอย่างเดียว
ได้มาเราเปลี่ยนให้ได้บ่นี่
โอ้ย
เปลี่ยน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 มัน มันสิขาด
มารับชมควายงามค่ะพี่น้อง คอกนี่มีควายอยู่สิบเอ็ดตัว มึงแหน่ อันควายกับเป็นควาย พันธุ์โบราณพื้นบ้านเฮาเลี้ยงง่ายๆบ่มีพันธุ์ สมัย ฮิตกันซุมื้อนี่ดอกแต่ว่าเป็นควายพื้นบ้านเลี้ยงง่าย
กล้วยแค่นี้มันแกงก็เหยียบเสียมันได้ขี่เห็นบ่
เนี่ยตอนนี้ล่ะตอน วิ่งไปใส่
แม่น
มันเป็นยังก็แก่เข้าไว้แล้วกันยังไม่ถูกเอา
เออ เวลาปล่อยออกไปข้างนอกจังผูกให้มันเริ่มจักทกจักอันนี้แหม
เออ
เดี๋ยวค่อยแก้ให้ก็ได้ดอก
เออแก้วรอด
เอาบ่เอาไปมื้อนี้บ่พ่อใหญ่
ไปพ่นได้ไปเงี้ยของว่าเราไว้
ไปมัน เป็นยังว่าให้มันหน่อยเสียกซะก่อนพี่นั่ง
อืม
มัน ให้มันเริ่มเสียก มันสิคลองเสียกตายหาคนเขาเห็น
โอ้ยายนี่ยายนี่ ยายนี่มาหมายไว้นำแม่นบ่ ย่านมีแววเว้าก่อน
นี่เอามาเอาแล้ว
อยากได้อยู่เด้ควายมันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงหญ้าดีแหม
มีการลูกมันตกลงเซ็นสัญญาอยู่
โอ้นแม่ผ่องควายนี่มันขี่สะอาดกว่างัวอีหลีเด้เนาะ
เออมันคอกจ้อมันเลยไปขี่ห้อง
เออมันมันขี่เป็นหม่องเป็นบอนมันบ่ขี่ละเนระนาดแหมฮะ เออมันบ่ขี่ใส่หม่องนอนคืองัวงัวนี่แล้วแต่สิไปแล้วแต่สิขี่ อุ้ยฝุ่นแหมปุ๋ยคอกแหม
เอาเอามาไว้ข้าวเดียวค่อยมาหลาย
ควายสิบเอ็ดตัว มาเบิ่งปุ๋ยคอกบาดพี่น้อง บาดนี้ยามเพิ่นปลูกแตงปลูกถั่วปลูกข้าวโพดเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้นี่ ปุ๋ยคอกล้วนๆค่ะการเกษตรของเพิ่น ควายสิบเอ็ดตัวเนาะมันสิได้ซื้อปุ๋ยเคมีเนาะบ่ได้ซื้อปุ๋ย มีตั้งแต่ปุ๋ยคอก
เออไป
ส่วนมากนี่ควายแม่หลายแม่นบ่
อัน ปล่อยมันออกไปเลาะ ไปไปปล่อยมันออกไปเลาะมันสิเหยียบเสียกกันไปไปไปแดง
อันควายอยู่นี่มีแต่ควายอันพันธุ์พื้นบ้านเฮาเด้เนาะพ่อใหญ่กิจเนาะ
ไปไปไปลูกไป
แม่นบ่
ไปไป
ควายส่วนมากเป็นควายพื้นบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ มันบ่มีควายง่วงบ่บ่มีควายงามน่ะนะ บ่แม่นควายพันธุ์ใหญ่คือเขาเจ้าเนาะ นี่ล่ะมันมันเลี้ยงง่าย พ่นน่ะลมโบยลม บุ้ยจำขา อ้าวเธอสิออกได้บาดนี้ บาดนี้ก็สิ
เออมันก็ไปเองของมันเราก็ขอล้อมไปแล้วขอล้อมไปเบิดแล้ว
เพิ่นก็เลี้ยงอยู่ในสวนเกษตรเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
นั่นสิเปลี่ยนเสียกไม่อยู่นี่มันสิบัง
เห็นกล้องได้เย็นบ่อยากไป
เอออย่าเข้ากล้องไป
อยากเข้ากล้อง
ไปลูกไป ไปออกไป ไปอ้วนไป
ว่าตัวมันก็แดงในคืองามแต่บัดเนี่ยแต่ใจเขาแดงแดงบัด
ไปไป
ใส่ล่ะ
ห่วงเฮ็ดไห้ได้
ใส่ล่ะตัวของพ่อใหญ่กิจ
คนคนไปไปไปเขาเข้มน้อยก็นี่เท่านั้นมันน้อยมันบ่โทษ
เอ้ ย
เรียกเก้าอยู่ทางบนนี้บ่
น้าพองเปิดราคาตัวนี้เนี่ยขอฟังแหน่
ค่อยๆจับว่าหลงเดี๋ยว ไอ้อันนี้ค่อยน้อยตัวนี้ของคนยังหุ่น
อะ
เขาแตกมันก็ชี้ยาง ไปออกไปออกไปอย่าเข้ามา ไปพูดออกไปล้อคนไป พูดไปพูดไปจากออกไปแล้วพูดเอาพูดไปที
โอ้ ควายนี่สิออกคอกมันต้องขี่สิก่อนค่ะพี่น้อง
ไปไปออกไปลูกไปเดินไป
ขี่ก็ขี่มองเจ้าของค่ายขี่ละกะว่ามันขี่แล้วมันก็จังสิออกเด้ควายบ่คืองัวเด้องัว
ไปไปไป
ออกคอกแล้วจังไปขี่อยู่คอกเนาะงัวส่วนมากเนาะพ่อใหญ่กิจเนาะ อ้ายมาหูจักความคักแท้ ขี่ออกอีหลายก็ขี่ออก เอาละแม่นั่นบ่ออกมาบ่ เอากระปล่อยให้แม่ซุ่มยืนอยู่หั่น
ไปเนี่ย
โอ้ยพระอินทร์เอ้ยปล่อยให้แน่เป็นหยังก็มาพักกัน ซื้อคักแท้
เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนข้างนอก
บาดนี้เพิ่นก็สิ ลงไปเหี่ยวใส่น้ำแหน่ บาดก็สิมาหากินนำรั้วนำสวนนี่ล่ะเจ้าของเพิ่นล้อม ล้อมน้ำบักจับไว้เรียบร้อยแล้ว ยามกินน้ำกินอยู่ไสล่ะแม่ผ่อง อันนั้นแม่นน้ำไว้ให้กินอยู่น้ำ ถังสีฟ้าค่ะ ยามอยากน้ำเพิ่นก็สิมากิน ควายนี่ก็ ดีไปอย่างค่ะพี่น้องมันเล็มหญ้าดี เล็มเล็มหญ้าเกลี้ยง งัวนี่สิบ่มาเล็มจั่งซี้เด้งัวนี่